โรคไตเรื้อรัง ถ้าเป็นเดงกีโอกาสจะเป็นโรครุนแรงและเสียชีวิตเพิ่มเป็นสี่เท่าของคนที่ ไม่เป็น โอเคไหมเพราะฉะนั้นน่าฉีดไหมใครที่เป็น ดี เอ็ม นะ สี่จุดกว่าเท่าเนี่ยนะเกือบห้าเท่านะครับนะ นะอาจจะต้อง แนะนำว่าให้ฉีดจะดีกว่านะครับคนที่เป็น coronary coronary heart disease จะประมาณสามเท่า และคนที่เป็น hypertension ประมาณสองเท่า นะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จริงๆฉีดได้หมดและควรแนะนำให้ฉีดด้วย โอเคนะเพราะต้องจำสิ่งที่ต้องจำคืออะไรข้อห้ามของวัคซีนตัวนี้หนึ่ง ท้องสอง ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะแต่คนที่ควรจะรับ เช่นมีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นอะไร ดี เอ็ม ต้อง หัวใจต้องโรคไตก็ต้อง โอเคไหมครับนะนะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะว่า ความหมายเขาคืออย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น แผ่นพับนะที่ท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้หรือจะส่งลิงก์ไปให้คนไข้ก็ได้นะเป็นภาคประชาชนนะซึ่งตอนนี้ออกมาทั้งคำแนะนำสำหรับเด็กคำแนะนำสำหรับผู้ใหญ่มีหมดเลยนะครับอันนี้เป็นบัตรภาคประชาชนนะครับ น่าจะจบแล้วมั้งนะอันนี้เป็นในอนาคตวัคซีนตัวนี้จะทำอะไรต่อนะซึ่ง เดี๋ยวใครสนใจก็ถามเอากันแล้วกันนะตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมด สี่สิบ ประเทศนะครับ เอ่อเข้าใจว่ากี่ล้านแล้วนะกี่ล้านโดสแล้วนะ เท่าไหร่ละ สิบกว่าล้านโดสแล้วนะครับ ที่สำคัญคืออันนี้องค์การอนามัยโลก กำหนดวัคซีนตัวนี้นะแนะนำวัคซีนตัวนี้ให้เป็นแบบ pre-qualify บางคนก็สงสัยทำไมมันไม่ qualify ไปเลย มา P ทำไมใช่ไหมหลายคนอาจจะเข้าใจอย่างนั้น ผมบอกนี้ คำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่จะบอกคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ยาวัคซีนเนี่ย สูงสุดดีสุดที่องค์การอนามัยโลกบอกได้คือ pre-qualify นะซึ่งแปลว่าวัคซีนตัวนี้ได้ นะก็คือสูงสุดละที่องค์การอนามัยโลกจะบอกนะ ส่วน qualify เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับประเทศใดซื้อไปแล้ว นะอยากจะตรวจอะไรให้มันยืนยันว่ามีคุณภาพตรงเป๊ะนะเช่น ผสมแล้วสีไม่เปลี่ยนนะฉีดฉีดได้อะไรเงี้ยนะนั่นคือขั้นตอน qualify ซึ่งมักจะต้องทำที่ประเทศนั้นๆที่ซื้อโอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นองค์การอนามัยโลกบอกวัคซีนตัวนี้นะได้รับ pre-qualification นะทั้งทางด้าน safety และ effective ก็คือประสิทธิผล โอเคนะนะครับ สรุปนะครับอาจารย์นะ สรุปวัคซีนตัวนี้ เป็นรุ่นรุ่นใหม่ละนะครับซึ่งฉีดได้ตั้งแต่อายุสี่ปีขึ้นไปนะครับฉีดเข้าไหน sub-Q เท่านั้นนะสองเข็มห่างกันสามเดือนนะครับเป็นอย่างน้อยนะเกินกว่านั้นได้นะครับให้ได้ทั้งคนที่เคยเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคมาก่อนก็ได้นะไม่ต้องไปถามนะแต่สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คืออะไรเพิ่งหายใหม่ๆต้องรอเท่าไหร่หกเดือนนะ ป้องกันโรคได้เท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆความรุนแรงใช่ไหมแต่ถ้าป้องกันเดงกี hemorrhagic fever ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการนอนโรงพยาบาลจากเดงกี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนอนโรงพยาบาลจากเดงกีติดตามไป สี่จุดห้า ปีป้องกันลดเหลือเท่าไหร่จาก เก้าสิบ เหลือ แปดสิบสี่ ก็เก่งหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยววันหลัง เชิญคนเหล่านี้ไปสอนแทนผมได้แล้ว นะ นะประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรคพูดง่ายๆคนฉีดแล้ว ป้องกันได้หมดไหมอาจจะไม่ได้นะแต่อย่างน้อยคืออะไรหนึ่งอาจจะป้องกันโรคได้จริงๆหรือสอง เป็นแล้วอาจจะเบากว่าคนไม่ได้รับวัคซีนนี่คือคีย์นะครับนะอันสุดท้ายอาการข้างเคียงจริงๆแล้วพบได้น้อยมากนะครับนะส่วนใหญ่หายเองด้วยนะครับ อาจจะมีอะไร ไข้สัก สิบคนฉีดอาจจะมีไข้สักคนนี่คือคำพูดที่ผมพูดกับคนไข้นะนะซึ่งคุณแม่ก็ต้องเป็นห่วงนะถ้ามีไข้สูงมากคุณแม่อาจจะต้องช่วยเช็ดตัวอาจจะต้องให้ลูกกินยาลดไข้นิดนึงนะครับนะแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่หายเองโอเคไหมครับผื่นเป็นไงผื่น จริงๆน้อยมากเลยนะครับถ้าเป็นผื่นทั่วๆไปนะเป็นผื่นนูนผื่นผื่นราบแดงๆเข็มต่อไปงดไหม ไม่ต้องงดแต่ถ้าเป็นกรณีไหนนะที่จะต้องงด ส่วนใหญ่ก็คือเป็น anaphylaxis หรือเป็น angioedema จำได้หมดเลยนะ นะครับโอเค น่าจะจบแล้วครับ เดี๋ยว ต้องเชิญอาจารย์ธัญวีขึ้นมาช่วยกันตอบตอบคำถามหน่อย ครับมีคำถามไหมครับเชิญเลยเที่ยงพอดีเลยครับ
เอ่อท่านใดมีข้อสงสัยจะซักถามอาจารย์ขอเรียนเชิญนะคะ อย่างวันนี้ฟังแล้วได้ความชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตอนที่ไป engage อะมีผู้สูงอายุค่ะอาจารย์ถามว่าอ้าวไม่สนใจคนอายุหกสิบห้าหรออะไรเงี้ยค่ะฉีดได้ไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะว่าสามารถได้ ท่านใดมีข้อคำถามคะ ขอเรียนเชิญอันนั้นค่ะ
ค่ะอาจารย์พอดีมีเด็กในพื้นที่อะค่ะอาอายุประมาณแปดขวบเป็น ซี เอ ต่อมน้ำเหลือง ถ้าถ้าสมมุติเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ให้เคมีหรือให้ฉายแสงเนี่ยสามารถฉีดได้ไหมคะ
ระยะโรคจะต้องสงบแล้วจริงๆนะคือไม่ได้รับอะไรเลยแบบหายแล้วนะครับนะถึงจะพิจารณาฉีดได้นะครับจริงๆ แพทย์ในโครงการดีกว่า นะครับนะครับเคสอะไรที่สมมติเราไปเจอแล้วเราไม่แน่ใจนะ ปรึกษาแพทย์ในโครงการนะเสร็จแล้วก็ ทั้งอาจารย์